อ๋อ เผื่อทุกคนยังไม่ทราบ นี่พ่อผมเองครับ คุณประเดิมฉัตรบดี นักธุรกิจใหญ่ ผู้ไม่เพียงคุมลูกน้องได้ แต่คุมลำโพงได้ด้วย ว้าว <laughs> คุณพ่อหนวกหูมากเลยเหรอครับ เอ๊ะ หรือว่า พ่ออยากขึ้นไปร้องด้วย นึกออกแล้ว เอาเพลง My Way ของ Frank Sinatra ไหมครับ ผมว่าเหมาะกับพ่อนะฮะ เพราะว่าพ่อ ชอบควบคุมทุกอย่าง ตามทางของพ่ออยู่แล้ว ถูกไหมครับ อีกทีสิครับ มันจะได้ balance โอ้ว้าว ตบดีมาก สมกับเป็นพระเดิมฉัตรบดีจริงๆ แรงหมดแล้วเหรอครับพ่อ
พอเถอะครับ
เสือก
ความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหาครับ
ตรินถอยไป นี่ไม่ใช่เรื่องของตริน ขอโทษแทนหลานชายผมด้วยครับ
ถ้ามีใครต้องขอโทษใคร พ่อนั่นแหละ ที่ต้องขอโทษผม ธันวา
พอเถอะธันวา
โอ้อะไรวะเนี่ย